ในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังผู้บริหารพนักงานและครอบครัวชาว ซีพีแรมทุกๆท่านนะครับ ผมและคณะผู้บริหารขอขอบคุณเพื่อนๆชาว ซีพีแรมทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจเราสามารถฟันฝ่าปีที่ท้าทายอีกปีหนึ่งนะครับ ที่ผ่านพ้นไปได้ และก็มีผลประกอบการที่ดีกว่าปีที่ผ่านมานั้นอีก และปีต่อไป สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ยังเป็นปีที่ท้าทายอีกปีหนึ่ง ผมจึงขอเชิญชวนเพื่อนพนักงานทุกท่านมีกำลังใจนะครับ ที่เข้มแข็งเราร่วมแรงร่วมใจ และสามารถที่จะ ผ่านปีที่ มีความท้าทายใน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นไปได้ ด้วยผลประกอบการที่ดีนะครับ มีความมั่นคงและยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ผมขออำนวยพรให้เพื่อนพนักงานและครอบครัวทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ และมีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่ครับ